แม่ปลัดนี่
นี่นะ
สวัสดีครับ ทำงานนะเจ๊ เฮ็ดงาน ใช้ขอเบิ่งโรงงานนะนี่ ถ่ายคลิปนี่ ได้แล้วเด้อของนะ
นี่ลูกสาวตัวจริงแหละ
ลูกสาวใหญ่ยาย ลูกเขยคิดเงินอยู่บ่ สิส่งงานบ่ คิดเซ็งกัน เขียนบิลเขียนหยัง งานเข้าหลาย
งานเร่ง
งานเร่ง ยายสิแกะแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งดู เขยไทยฝากหยังนี่ เข้าไปในนี่ ยัดเข้า ขัดยัดหยังเข้าไปในตู้เย็นนี่ <laughs> ยัดของเข้าไปในตู้เย็นนะ มาถ่ายรูปให้ยายพี่น้อง พอดีได้โอกาสมาถ่ายคลิป ของฝากจากเขยไทยนี่ เพิ่นยัดเข้าไปในตู้เย็นเลย แบบบ่ต้องแบบว่าให้มันหลายถุงหั้นเด้ คันสิใส่ถุงอันนี้ก็อีกถุงหนึ่งพู้นแหล้วนี่ นี่ พี่น้อง ยายสิเปิดแล้ว เขยไทยฝากหยังมาให้ในตู้ในข้างในนี่ อ้าว ได้ใช้ยายตู้ล่างพู้นบ่ <laughs> อีหยังอันนี้ สิมีหยังบอกว่าฝากใส่ของในตู้มาบักหลายนี่ก็จะ โอ้ พี่ <laughs> เซเว่นน้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ ยายได้ตู้เย็นใหม่แล้ว ลูกเขยฝากมาให้ ดีใจบ่ยาย
ดีใจแล้ว ลูกเต้าฝากมาให้ มีแฮงเนี่ย
จักหน่อยเขาเจ้าก็มาอีก สงกรานต์นี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเฮือนยายพี่น้อง ที่ว่าก็มีลูกเขยเป็นคนไทยพี่น้อง พอดีเขยไทยฝากของมาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยมาให้ถ่ายรูปส่งไปให้เขยไทยแหน่ แล้วก็ส่งไปให้ลูกสาวเพิ่นแหน่เนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มาถ่ายรูปส่งให้ลูกสาวเนาะ แต่ว่าเฮาก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเลยพี่น้อง ถ่ายคลิปยายเลยเนาะ เพราะว่ายายเฮาก็เคยสัมภาษณ์ยายเทื่อหนึ่ง สบายดียาย
โอ้ สบายดี
โอ้ ได้ของฝากจากเขยไทยพี่น้อง ของฝากจากเขยไทย
ฝากมาให้จากกรุงเทพฯ กรุงทอง
เขยไทยบ่ฝากมาให้นี่
เขยไทย
โอ้ ตู้เย็นบักใหญ่พี่น้องเบิ่ง ฝากมาให้ยายนี่ สองชั้นเนาะยายเนาะ
สองชั้น
แล้วก็ถุงอันนี้
ถุงมะนาว
ถุงมะนาวอันหนึ่งนี่
โอ้ย ลูกเขยข่อยคูณคือหยังนี่
นี่
ลูกเขยลูกสาวคูณไง
เขยไทยฝากของมาให้พี่น้อง ยายให้มาถ่ายรูปให้ก็เลยแบบ ให้ถือโอกาสถ่ายคลิปยายเลย ของฝากจากเขยไทยพี่น้อง นี่ตู้เย็นสองชั้นเนาะ ฝากของมาไว้ สงกรานต์ว่ามายาย
สงกรานต์เพิ่นมา
อ๋อ สงกรานต์มา ຝາກຂອງມາໄວ້ກ່ອນແມ.
ຝາກຂອງมาไว้ก่อน ສົງການ ໃກ້ສົງການເພິ່ນກໍມາ.
ອໍ ມາຢ້ຽມยาย
ມາຢ້ຽມ.
พาลูกเขยมาเยี่ยมแม่ ສົງການພຸ້ນແຫຼະເນາະยายเนาะ
ສົງການພຸ້ນແຫຼະເພິ່ນມາ. ແມ່ໄປບໍ່ໄດ້ ເຖົ້າແລ້ວ.
ເຖົ້າແລ້ວ <laughs> ຝາກຂອງມາໄว้ก่อน
ຝາກຂອງມາໄວ້. ມາຫາລູກຫາເຕົ້າກໍໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ບາດມານີ້ກໍຂອງເຕັມລົດອີກນະ ມານີ້ເນາະ.
ມາກໍ ໂອ້ ເຕັມ.
ຂອງກໍເຕັມ.
ເພິ່ນເອົາລົດໄຖໄປລັດເອົາຢູ່ຫຼັກ 3 ພຸ້ນ.
ບາດນີ້ຝາກຂອງມາກ່ອນ. ສົງການຊິມາແມ່ยาย ตะกี้ว่าสิมาไอ้ปีใหม่บ่ยาย
สิมาปีใหม่ ປ່ຽນໃຈ ລູກບໍ່ພັກໂຮງຮຽນ.
ອໍ ລູກບໍ່ໄດ້ພັກໂຮງຮຽນ ງານກໍຫຼາຍພ້ອມ.
ງານກໍນີ້
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ພາເຂີຍໄທມາຢ້ຽມແມ່ ກໍເລີຍສົງການຊິມາເນາະ. ຝາກຂອງມານີ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ยายเขยไทยฝากของมาให้นี่ ຊິຈັ່ງໃດยาย ເອົາເຂົ້າເຮືອນບໍ່ນີ້ ຈັ່ງໃດ ເອົາແກະກ່ອນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃดນີ້? ຮະ?
ແກະເອົາວະ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ໜັກປານໃດເດ້ยายนี่ ບໍ່.
ເຄື່ອງກໍເຕັມຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ເຄື່ອງກໍເຕັມຢູ່ໃນພຸ້ນยาย
ກໍບອກ
ແກະບໍ່ຊັ້ນນະ?
ແກະຢູ່ແລ້ວ.
ດຽວຍາยสิแกะแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งดู เขยไทยฝากหยังนี่ เข้าไปในนี่ ยัดเข้า ขัดยัดหยังเข้าไปในตู้เย็นนี่ <laughs> ยัดของเข้าไปในตู้เย็น มาถ่ายรูปให้ยายพี่น้อง พอดีได้โอกาสมาถ่ายคลิป ของฝากจากเขยไทยนี่ ตู้เย็นสองชั้นพี่น้องเอ้ย
ปาดก่อน
นี่ให้ยายปาดก่อนลูก นี่ อันนี้ก็อีกถุงมาดาวหนึ่ง เดี๋ยวไอ้สงกรานต์เพิ่นก็สิพาลูกเขยมาเยี่ยมแม่เฒ่าเขยไทยพี่น้อง แม่ยายกำลังสิเปิดว่ามีหยังในตู้เย็นเนาะ คนเข้าได้เลยนี่เดียเอ้ย เดียเข้าไปนอนได้เลยตู้เย็นนี่ ชั้นล่างนี่ ใหญ่หนึ่งเนี่ย จนถึงจะท่วมหัวนี่
เฮาอยากเข้าไปเฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ย เข้าไปแช่เย็นแล้ว เข้าไปแช่เย็น แช่แข็งไว้นะ แช่แข็งไว้ เข้าไปในตู้เย็นเลยก็แช่แข็งไว้ แล้วส่งไป บ่แช่ซั่นนะ บ่แช่ ฝากให้อันป้ารัดอยู่ประเทศไทยพุ้น ไปบ่ บ่ไปเนาะ เบิ่งยายแกะมีหยังแน่ เก็บใส่หั่นเด้อ เดี๋ยวเข้าไปให้เด้อ นี่พี่น้อง ยายแกะอยู่ เข่าก็ล้ม อันตู้เย็นบักใหญ่นี่ สองชั้น โอ้ ยี่ห้ออย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ยายกำลังสิแกะ และยายลุ้นอยู่ว่าเขยไทยฝากหยังมาให้ โอ้ ยัดเข้าไปในตู้เย็นว่าซะพี่น้อง <laughs> เพิ่นยัดเข้าไปในตู้เย็นเลย แบบบ่ต้องแบบว่าให้มันหลายถุงหั้นเด้ คันสิใส่ถุงอันนี้ก็อีกถุงหนึ่งพุ้นแหล้วนี่ นี่
เบิ่งเดีย
เบิ่งเดีย เบิ่งให้ยายแกะก่อนลูก
มึงสิเข้าไปนั่ง
เออ สิเข้าไปแช่ติ
มึงสิเข้าไปนั่งบ่ เข้าไปนั่งดูให้ป้ารัดเบิ่ง
เออ
นี่ป้ารัด ข้อยเข้านั่งแล้ว
เออ สีงามเลยยาย เออ สีงามเลยนี่ สีเขาเอิ้นสีหยังก่อยาย เอิ้นสีหยังอันนี้ สีเทา สีเทาเนาะ สีเทาแหละ สีงามเลยพี่น้อง อ๋อ สองชั้นบักใหญ่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนี้มันก็สะดวกสบายเนาะ แบบว่าอยู่ประเทศไทยก็สามารถฝากของฝากหยังมาได้พี่น้อง เบิดค่ารถเบิดไปเท่าไหร่ยาย
3,000.
3,000 บาท ตู้เย็นกับกระเป๋านี่ได้ตัวยาย เออ 3,000 บาทพี่น้อง 3,000 บาท ตู้เย็นกับกระเป๋าสองอัน ค่าส่งมาลาวอะ 3,000 บาทฮอดเฮือนเนาะยายเนาะ ฮอดเฮือนจึกได้ของเลยพี่น้อง 3,000 บาท อ๋อ ตู้เย็นคือใหญ่แท้นี่ เบิ่งยาย เบิ่งให้ อ๋อ โต
บ่
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ออกเด้อ เบิ่งพี่น้อง ของฝากจากเขยไทยพุ้น ลูกเขยคนไทยฝากมาให้แม่ยายอยู่ฝั่งลาว ค่าขนส่งก็ 3,000 บาทพี่น้อง มันตู้เย็นมันหนักเนาะ แล้วก็มีกระเป๋าใหญ่อีกอันหนึ่ง ยายก็สิแกะ เออ สวยมาก อุ้ย เอาไทยอีก สวยมากเลย ของฝากจากใครนะ จากป้าอะไรนะ ป้าอะไรนะ นี่น่ะหน่อย พูดไทยเฉย เอาไปหลิ้นเด้อ โอ้ เบิ่ง ลุ้นนำกันพี่น้อง ยายสิเปิดแล้ว เขยไทยฝากหยังมาให้ในตู้ในนักข้างในนี่ อ้าว ได้ใช้ยายตู้ล่างพู้นบ่ <laughs> อีหยังอันนี้ <laughs> มีหยังบอกว่าปะใส่ของในตู้มาบักหลายนี่ก็จะ โอ้ย พี่ <laughs> เซเว่นน้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ย เซเว่นน้อยนี่ ว้าว ขนมเข้าตู้เย็น เสื้อผ้าก็มีพี่น้อง นี่ เราอยากเข้าในตู้เลยนี่ ขนม มีพวกขนมพวกอันน่ะ เอ้า คือมีเงินลาวมาพร้อมยายนี่ นี่ เออ เงินลาวก็มีบาทนี่ โอ้ย เงินลาวมาจากไทยอยู่พี่น้อง <laughs> เซเว่นน้อย ของเต็มตู้เย็นเลยนี่ ฮะ เออ ใส่น้ำอันนี้ อันนี้ใส่น้ำ เออ ก็เดี๋ยวก่อนกว่า
อย่าพาว
เอาไปแม่ เขาไปแช่เย็นทำไมไง
เอาอันนั้นออก เขาแช่เย็นเลยเด้อฮะ
เอาไปเอาคนนี้
เออ เอาอยาก เดี๋ยวขนไปใส่ถังไว้ ขนไปถังไว้ไป ขนใส่ถังเด้อ
มันก็เอาเงินไปแล้ว มันเห็นเงิน
เออ ขนใส่ถังไว้ไป
เฮ้ย เสือ โอ้ เสือดังเฮา
มีแต่ของเพิ่นเบิดหั่นแหละ บ่ให้อ้ายเลยบ่ ให้อดนะ เออ ของฝากจากไผเกาะ
ของเฮา
จากป้ารัด
ป้ารัดค่ะ
ขอบคุณป้ารัดได้ไหม เร็วๆ ขอบคุณเร็ว
อันนี้ของเฮา
เออ ของเจ้าຫັ້นแหละ ไปโลด <laughs> ไปโลด เอาส่ำนั้นเด้อ นี่พี่น้อง ขนม ยัดเข้าตู้เย็น เต็มตู้เย็นเลย
เอาไว้โรบิดบ่ อันนี้เอาไว้ตัวนี้
เออ เอาไว้ให้ไอ้บอยนี่แม่ลูก
ใส่เงิน 10 ล้าน เฮาสิเอาไปซื้อขนม
เออ ได้ใช้เงิน 10 ล้านได้ใช้ โอ้ เงิน 2,000 กีบได้อันนี้ฮะ ว้าโต 2,000 กีบว่า 10 ล้านบาทนี่ แต่สะออนนะมีเงิน 10 ล้าน 20 ล้าน เราก็สั่งยัดเขาเนาะ
เบิ่งนะแม่ โทรศัพท์มันจะถึง
โทรศัพท์เด้ยาย โทรศัพท์ยาย โอ้ มีโทรศัพท์พร้อมพี่น้อง นี่ นี่ แม่นบ่นี่ นี่ยายที่เทิงพี้ เทิงพี้ นี่ นี่ โอ้ ได้โทรศัพท์พร้อม
มีแต่โทรศัพท์ เขายังเอาโทรศัพท์
ได้บ่ เอาแล้ว อย่าพึ่ง
มันสิหลุดมือ
มันสิหลุดมือ
มันนี่ ขาอันนี้มึงนะ
โอ้ โทรศัพท์ก็ยัดเข้านี่เลย <laughs> โอ้ ตู้เย็นอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย ของฝากจากเขยไทย ใส่แอวยาย ใส่แอวอด นั่น อดมาแล้วพู้น เปิดคืน <laughs> ว้าว ตู้เย็นสองชั้นบักใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ลูกเขยคนไทยฝากมาให้แม่ยายอยู่ที่ฝั่งลาว ไปอด เตรียมหามข้าวหามเอาออกก่อนฮะ
หามข้าว
เออ หามข้าว
2,000 ไอ้เอิร์ธ
ใช้โทรศัพท์หาปลา
ว้า ขนมก็เกือบเต็มถังพี่น้อง ยัดเข้าในตู้เย็น
<laughs>
เอ้ย ได้ขนมให้ลูกสาวแล้ว โอ้ ยายได้ตู้เย็นใหม่แล้ว ลูกเขยฝากมาให้ ดีใจบ่ยาย
ดีใจแล้ว ลูกเต้าฝากมาให้
เออ
มีแฮงเนี่ย
จักหน่อยเขาเจ้าก็มาอีก สงกรานต์นี่
โทรศัพท์ผ่านเอามาให้
สงกรานต์ก็มาอีก ก็เต็มของก็เต็มรถแหละ เพราะเอารถส่วนโตมาเนาะยายเนาะ เอารถส่วนโตมาเยี่ยมยายอยู่ประเทศลาวพี่น้อง เขยไทยยายหั่นแหละ อันนี้เฮาก็มา เอื้อยว่าให้มาถ่ายรูปให้ ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิปเลยพี่น้อง มาถ่ายคลิปให้
มันสิตกแตก
เขยไทยเบิ่งเนาะ เดี๋ยวก็สิส่งไปให้ลาวเบิ่งบัดนี้
แกะเบิ่งเด้อ
เอามาแกะเบิ่งดู แกะมาเบิ่งดู
โทรศัพท์ของไผ ของยายบ่
ยาย
เปิด ตัวมีแต่ของยายพู้น เบิ่ง เขยไทยฝากไอ้โทรศัพท์มาให้อีก อย่าพาว อย่าพาว นาง อย่าพาว เบิ่งก่อน
เบิ่งสัง
เอาออกมาดูโทรศัพท์นะ
นี่โทรศัพท์มันอยู่นี่
เออ เอาออกมาดู งามบ่ ຫາກໍເລີກໂຮງຮຽນຊະບໍ່?
ອອກຈັ່ງໃດວະ?
ເອີ ເອົາສູດເອົາຫຳ.
ຊ່ຽວຊານເດ້.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ສີດຳ. ໂອ້ ຢ່າງງາມເລີຍ ຫຼັງມັນເດ້ ຫຼັງມັນເດ້. ໂອ້ ຊັມຊຸງ.
ຊັມຊຸງຮີໂຣ.
ເອີ ເອົາໃຫ້ນ້ອງ ເອົາໃຫ້ນ້ອງ ເອົາໃຫ້ນ້ອງຫຳ.
ນີ້ ຄືບໍ່ແຖມຫຍັງມາວະ?
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຮົາກໍຊິປິດຄລິບແລ້ວ ຊິຂົນຂອງເຂົ້າໃຫ້ຍາຍກ່ອນ ເອົາຕູ້ເຢັນເຂົ້າກັບຫຼານກ່ອນ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາຖ່າຍແບບຂອງມາຈາກປະເທດໄທເນາະ. ພໍດີໄອ້ລູກເຂີຍຄົນໄທຍາຍເພິ່ນຝາກຂອງມາໃຫ້ຍາຍຢູ່ທີ່ປະເທດລາວ. ເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເອົາຕູ້ເຢັນເຂົ້າແລ້ວ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ. ຍາຍ ສະບາຍດີແດ່ຍາຍ.
ເອີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. <laughs> ຍາຍວຸ້ນນຳຂອງບາດນີ້. ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແກະນີ້. ປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ປາໂທ້ ຂອງເຕັມຕຽງເລີຍ ຂອງຝາກຈາກເຂີຍໄທ.
ໂອ້ ລູກ